มันตีตีอยู่แล้วก็หิ้วไปเลยเนี่ยนะ เดี๋ยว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 ไอตัวชุบอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยอะไรอ่ะเอา
โอ้ย
ครับว่าไงครับ
โอ้ย
ครับว่าไงครับ
โอ้ย
อะไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ย
เป็นไรอ่ะเป็นไรเนี่ย
เป็นอีกาไงถามแปลก
อ๋อใช่อ่ะอ๋อ
เออ เล่นมามีกิจกรรมมาให้เล่น
กิจกรรมอะไรอ่ะ
ตอบคำถามง่ายๆที่ใครๆก็ตอบได้และได้รางวัลด้วยเอามา
ว่า อ่ะถามมา
นกตัวนี้ไม่ดิอีกาตัวนี้มีขนอยู่กี่เส้นตอบ
ว่าไงนะ
อีกาตัวนี้มีขนอยู่กี่เส้น
โอ้โหใครนับได้อ่ะ
เอาตอบดิ
โอ้โหสองสองเส้นอ่ะ
สองเส้นผิดไป
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะคำถามก็ มันก็ง่ายๆเหมือนกันปะวะ ไอ้ทำไมเขาตอบไม่ได้วะเฮีย ผิดหวังวะ เจ็ดร้อย มา ตอบผิดเอาไปห้าสิบลูกพอนะน้อง ถ้าตอบถูกก็ว่าไปอย่าง คำถามง่ายๆอ่ะเด็กอนุบาลก็ตอบได้อย่างเงี้ยจริงๆนะเว้ย เจเจมาหาที่ไหนที่นี่ ที่นี่หรือที่ไหน ที่นี่หรือที่ไหน อุ้ยเหลืองเต็มเลย เอาเนี่ย คำถามง่ายๆที่ใครๆก็ตอบได้
เห็นไหม
ดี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 
เออ
เอ้า
เอ้าเอ้า
สวัสดีครับ
พี่
สวัสดีครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือรายการของอีกาถามมาตอบไปนะครับ
ถามอะไรเอ่ย อ่ะ
สน
อะไรนะพี่
สน สนใจอยากเล่นเกมด้วยกันไหม
อีกอะ เออเล่นอะไรดีอ่ะ
<laughs> ต้องตะโกนคุยด้วยนะ
พี่มันสูงไปเนี่ยมันหวาดเสียวนะ
ก็ ก้มตัวลงมาคุยกันหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ย่อลงมาหน่อยได้ไหม
ย่อลงทำไม
โอเค สนใจเล่นคำถามด้วยกันไหมครับตอบคำถามถูกได้กระชาหนึ่งร้อยลูกเล่นไหมครับ เอาไหมครับ เอาไม่เอา
อะไรนะพี่
เอาหรือไม่เอา
เอา เอาหมดแหละ
อ่า อีกามีชื่อสีอะไรครับ
อีกามีชื่อสีแดง
ถูกต้องครับโอ้โห
โคตรเก่ง หนูโคตรเก่งพี่
สุดยอดจริงๆเลยแบบหาคนอัจฉริยะหาคนอัจฉริยะแบบนี้ไม่ได้นะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะดังนั้นก่อนที่จะรับของรางวัลช่วยเปิดบัตรด้วยนะครับ
ไม่ ไม่มี
ไม่มีไม่ได้นะครับเพื่อยืนยันในการใช้สิทธิ์เพื่อที่จะรับของรางวัลครับไม่งั้นไม่ได้ของนะกระชาหนึ่งร้อยลูก
มันเป็นรูปการ์ตูนค่ะ มันไม่มีค่ะ
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับขอแค่เปิดแล้วมัน
แล้วมันเปิดยังไงคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
กดใช้บัตรประชาชนครับ
บัตร
ครับ
นี่ไง
<laughs> ลูกการ์ตูนจริงด้วย
เป็น พี่ตอนนี้เป็นผัวจะอ้วกแล้ว
โอเคโอเคอ่ะเลขเราเลขแล้วหนึ่งเก้าหกสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งเก้าหกสี่
รับไปเลยครับหนึ่งร้อยลูกเก่งมากเอาละเจอกัน
อ๋อ ขอบคุณครับ ส่งที่เดิมด้วยนะ
ที่เดิมเลยเนี่ยไป แค่สภาพไม่เหมือนเดิม ไหนเจมานี่เหรอไหนเจอยู่ไหน มันชื่ออะไรทำไมไม่เห็นชื่อมันวะอ๋อผมปิดอันนี้ไว้อยู่ โอ้ เนี่ยเหรอไหนมันอยู่ไหนวะ อยู่ในโรงเรียนปะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ข่าวลูกสาวสวยนี่ <laughs> มาแล้ว บินโฉบไปบินโฉบไปเจดิเจมันใช้บัตรอะไรอยู่วะตอนเนี้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้วมันไปกับใครนะ เออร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 อมันไปเล่นก่อนรอเจไปเล่นก่อนเดี๋ยวไปโฉบมัน แล้วทำไมมันมาเนี่ยวันนี้มันเหงาหรอหรือมันอะไรมันคิดถึงหรอ เจอยู่คันคันม่วงอะ เจยังไม่เคยโดนอีกานะ โอเค ไหว เอ๊ะไปไหนวะ วันนี้น้องเจเหงาเหรอน้องเจว่างเหรอ กะว่าจะไปเดินหาซะหน่อย อ๋อนี่ไง เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ ได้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 
ตาเอ๋
ป๊าป๊า
นี่ไม่ใช่ป้าป๋าแต่นี่คืออีกาสายลับเยอะ
ป๊าป๊า
ว่าไงจ้าคนสวย ได้ข่าวช่วงนี้สวยวันสวยคืนนี่เราอะใช่ไหม สาวเหนือเนี่ยมันเป็นตาฮักอีหลี หนูเจเจรู้จักอีกาสายลับไหมจ๊ะ
รู้จักครับ
หนูเจเจรู้ใช่ไหมว่าเวลาอีกาจับมาแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไร
ทำอะไรครับ
เฮ้ย ลองนึกดูดีๆ
ทำอะไรครับ
เฮ้
ผมไม่รู้ครับ
ย อืมเปิดนะเปิดนะลูกเปิดนะลูกตามธรรมเนียม
เปิดอะไรครับ
เอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ไหนครับ
เอ้ อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะ
ผมเปิดไม่เป็นครับ
ก้มตัวลงมานี่ก้มตัวลงมานี่
เออ
เอาจะเปิดไม่เปิดไม่งั้นซวยนะ
เปิดดูเหมือนอึ่งว่ะตึ๊ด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 
ไม่ต้องเต้นกันเหมือนอึ่งอยู่ละ เอา
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
จะเอาไงไม่งั้นเดี๋ยวพาไปปล่อยในโรงเรียนสีแดงนะเอาเปล่า
ป๊า ไม่เอากลัว
อืม ไม่เช่นนั้นก็เปิดซะสิ
เปิดยังไงนะ
บัตรประชาชน
อ่ะ ตึ๊ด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 
ไอ้เป็ดนี่มันใครวะ
หนูใส่รูปไม่เป็น
ไม่เอาไอ้เป็ด
ใส่รูปไม่เป็น
ก็เปลี่ยนซะสิ
ใส่ยังไง เปลี่ยนยังไงล่ะ
มันมีขายอยู่ในร้านค้า
ยังไง
กด เอฟ ห้า แล้วไปที่ช็อป เห็นไหมบัตรสีฟ้าๆนะสองแสนห้า
อ๋อ โอเค
อ่ามีตังเปล่า
นี่มี ให้เปลี่ยนเลยเหรอ
เห็นเลย <laughs> เยอะ สาวเหนือมันเป็นตาฮักจริงหรือเปล่า อันนี้มันท่าไหนอยากเต้นด้วยจัง
แป๊บนะ
มันเปลี่ยนมันต้องรอ cooldown ปะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจอะ ผมกลัวมันรอ cooldown เลย
ได้หรือยังจ้าคนสวย
มันท่าเต้นชื่ออะไร Roblox เหรอ ไม่ใช่เลย
แป๊บหนึ่ง
โอ้อยากเต้นด้วยมันท่าไหนอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย ไหนมันขึ้นหรือยัง ขอดูหน่อยสิ อี
เป็นตาฮักแท้นอ <laughs> ลูกสาวไผนอ
เอ้ย พ่อกลับมาแล้วเหรอ
<laughs> ปาติโทลูกสาวผู้ใดนอนี่ คือมางามแท้ <laughs> เอาดีๆ เจ
ว่าไง
ปล่อยก่อน วางก่อนเลย โอ้